รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะยุ่งอยู่กับการเลือกหาซื้อของขวัญนะครับวันนี้ผมมีทางเลือกของของขวัญดีๆมาฝากครับ เมนูคาวหวานสร้างสรรค์ที่สามารถมอบให้กันเป็นของขวัญดีๆได้ครับและที่พิเศษนะครับก็คือว่าเมนูทุกเมนูในวันนี้ล้วนมีวิธีการทำที่แสนง่ายครับเมนูแห่งความสวยงามเมนูของขวัญของเราในวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างพร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ ของขวัญชิ้นแรกของเรานะครับผมจะทำขนมปังกรอบนะครับซึ่งมีรสชาติของขิงอยู่ในนั้นนะฮะขนมปังกรอบตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นขนมที่มีคุณค่าดีๆเอาไว้ทานเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้เป็นของขวัญเนี่ยครับไม่จำกัดเฉพาะว่าผู้ใหญ่ทานนะครับบางทีฟังแล้วอาจจะบอกว่ารสชาติของขิงต้องผู้ใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าขนมปังกรอบตัวเนี้ยเด็กๆทานก็จะหลงรักเช่นเดียวกัน อ่าแล้วล่ะครับผมเลือกใช้ขนมปังนะฮะ ขาวเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับผมใช้เป็นขนมปังที่สดใหม่แล้วก็แผ่นหนานะครับลักษณะนี้ครับเวลาที่จะทำแล้วเราก็ทำเยอะๆเลยนะฮะใช้ทั้งหมดสองซองด้วยกันครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมจะใช้สอง step นะฮะในการปรุงนั่นก็คือการเอาไปอบให้แห้งก่อนเตาอบตอนนี้เปิดไว้แล้วที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับจะอบประมาณแปดนาทีเท่านั้นนะครับเราหั่นให้ขนมปังเป็นแท่งๆครับลักษณะนี้นะครับเอาขอบไปด้วยนะครับ นำเข้าอบนะครับ เราใช้อุณหภูมิไม่สูงมากนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาอบเป็นเวลาแปดนาทีครับในระหว่างที่ขนมปังอยู่ในเตาอบนะครับเรามาทำน้ำตาลรสขิงกันดีกว่าครับผมใช้ขิงผงนะครับใช้ค่อนข้างเยอะน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงนะครับเราใส่ขิงผงลงไปประมาณสักสามช้อนโต๊ะครับ ก่อนที่เราจะทอดเนี่ยขนมปังที่เรา อบเสร็จนะครับต้องเย็นก่อนนะฮะใส่ลงไปเลยครับ น้ำมันอย่าร้อนมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบองศาหนึ่งร้อยหกสิบองศาไม่เกินนี้ครับ สีสวยแล้วตักจากน้ำมันครับ เราพักให้สะเด็ดน้ำมันประมาณหนึ่งนาทีนะครับสำหรับขนมปังที่ อุ่นๆอยู่นะครับแต่ยังไม่เย็นนะฮะเราก็มาคลุกกับน้ำตาลขิงครับผม คลุกน้ำตาลรสขิงเสร็จนะครับเราก็นำใส่กล่องสวยๆแล้วก็แต่งให้น่ารักครับเรียบร้อยแล้วครับสามารถเป็นของขวัญได้เลยครับและนี่ก็คือของขวัญเมนูแรกที่พลนำมาฝากในวันนี้ครับกับขนมปังกรอบรสขิงครับ
โรงเรียนของเราทั้งอาคารนะคะท่วมพื้นค่ะ หนังสือกระจัดกระจายถูกน้ำท่วมหมด หลังคารั่วนะคะ เวลานักเรียนเรียนเนี่ยน้ำก็หยด เด็กๆก็ยังมีความมุ่งมั่นในการที่จะมาเรียนก็ทำให้คุณครูทุกคนเนี่ยค่ะมีกำลังใจเป็นคุณครูมืออาชีพต่อไปค่ะ ครูก็นึกถึงบริษัทใจดีบริษัทหนึ่ง ซึ่งเขามีความห่วงใยต่อการศึกษาของประเทศชาติตลอดมา
ด้วยความห่วงใยจากเรา บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด
ฟาร์มเฮาส์เค้กโรลจะรสไหนๆก็นุ่ม เต็ม feel
ทำอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
ฮะ
ก็ช็อกโกแลตไง
อร่อยได้อารมณ์ เต็มเต็ม ฟาร์มเฮาส์เค้กโรล
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ สี่สิบแปด ปีหัวม้าลาย กับหม้อรุ่น limited ขายพร้อมกระทะ non-stick เพียง ห้าร้อยสี่สิบแปด บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกระบอกน้ำสีสดใสในราคาเพียง หนึ่ง บาท ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวขิงโอริจินอล ห้าพัน พี พี เอ็ม ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์ ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย
ของขวัญแบบไทยๆกันบ้างนะครับผมจะทำวุ้นกรอบนี่ฮะมะตูมครับมะตูมที่เราซื้อมาก็จะเป็นมะตูมแห้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะเอามะตูมของเราเนี่ยนะฮะมาปิ้งนะครับให้หอมดีก่อนครับ พอมะตูมของเราหอมดีแล้วก็ใช้ได้นะครับนำมะตูมนะครับมาใส่ในน้ำทั้งหมดสามถ้วยครับ นำมาตั้งไฟนะครับ หลังจากที่เดือดแล้วนะครับผมลดลงมาเป็นไฟกลางนะครับต้มต่ออีกประมาณสักสิบนาทีนะครับมะตูมก็จะมีสี ทองแดงเข้มนะครับแล้วก็เนื้อมะตูมก็จะนิ่มขึ้น ใช้ได้แล้วครับผมเราก็ปิดไฟนะครับกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับเพื่อที่เราจะได้วุ้นที่ใสนะครับ ในหม้อใบเดิมล้างน้ำง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะตวง น้ำมะตูมนะครับให้ได้สองถ้วยนะครับ ผมมีดอกอัญชันนะครับประมาณสิบดอกเราใส่น้ำมะตูมที่เหลือลงไปนะครับประมาณสักประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับให้สีของดอกอัญชันออกมานะครับส่วนน้ำมะตูมที่เหลือนะครับเราพักให้เย็นลงก่อนครับ หลังจากน้ำมะตูมเย็นลงแล้วนะครับเราใส่ผงวุ้นลงไปครับ ใส่ลงไปแล้วเราคนนะครับให้กระจายดีแล้วก็พักไว้นะครับเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับให้ผงวุ้นเนี่ยดูดน้ำมะตูมก่อนครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จุดไฟได้เลยครับ ในการทำวุ้นในวันนี้นะครับง่ายๆเลยพลใช้หม้อสเตนเลสแค่ใบเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หม้อสเตนเลสที่พลใช้เนี่ยครับต้องบอกว่าข้อดีของเขาคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยด้ามจับจะเป็นยางที่กันความร้อนเพราะหลายๆ ครั้งเวลาที่เราทำอาหารในครัวเนี่ยนะครับแล้วเราเผลอให้เปลวไฟเนี่ยลามขึ้นมาข้างหม้อมันไม่ได้ร้อนข้างหม้ออย่างเดียวนะครับมันจะทำให้หูจับของเราเนี่ยด้ามจับของเราร้อนไปด้วยแต่อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่ายางตัวนี้เป็นยางที่กันความร้อนนะครับพอน้ำมะตูมที่มีผงวุ้นของเราเดือดแล้วนะครับเราใส่น้ำตาลลงไปครับผมน้ำตาลเวลาที่เราทำวุ้นกรอบเนี่ยนะครับจะมีจำนวนที่เยอะกว่าวุ้นธรรมดาเยอะนะฮะเพราะวุ้นกรอบเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเกือบคล้ายๆลูกอมแล้วนะครับเราใส่ลงไปแล้วก็คนให้ละลายครับหลังจากเราใส่น้ำตาลนะครับเราลดมาที่ไฟกลางแล้วเราก็เคี่ยววุ้นของเราเนี่ยครับประมาณสิบนาทีนะครับถ้าเราใช้ไฟต่ำเวลาที่เรานำวุ้นไปตากแดดเนี่ยครับที่ผิวของเขาจะไม่เป็นผลึกน้ำตาลนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ไฟสูงน้ำก็จะระเหยเร็วเกินไปวุ้นของเราก็จะออกมาแข็งมากเกินไปนะครับ ผมจะทำเป็นสองสีนะครับสีแรกเนี่ยก็เป็นสีธรรมชาติของเขาเลย ที่เหลือนะครับนี่ฮะ เราใส่น้ำดอกอัญชันที่เมื่อกี้ผสมไว้ลงไปครับ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ตั้งไฟต่อประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับเนื่องจากว่าเราใส่น้ำดอกอัญชันลงไปเสร็จแล้วก็ใส่อีกถาดหนึ่งนะครับกรองเช่นเดียวกันแล้วก็พักให้เย็นเซ็ตตัวแล้วก็แข็งดีครับ วุ้นกรอบทำไม่นานนะครับแต่ช่วงพักเนี่ยเราพักนานนิดหนึ่งเพราะเราต้องใช้แดดครับเราเอาวุ้นออกจากพิมพ์นะครับ เราตัดเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับ สิ่งที่จะทำให้วุ้นกรอบเป็นวุ้นกรอบได้นะครับก็คือ ผลึกของน้ำตาลที่เคลือบอยู่รอบๆวุ้นนะครับซึ่งผลึกของน้ำตาลเนี่ยครับจะเกิดขึ้นได้จากการที่เรานำไปตากแดดครับต้องตากแดดจริงๆนะครับหลังจากที่เราตากแดดแล้วเนี่ยนะครับวุ้นของเราก็จะสีอ่อนลงเล็กน้อยครับเราตากสามแดดนะครับหรือประมาณสามวันนะครับแต่ละวันนะครับพอเราเก็บเข้าบ้านเราก็พลิกด้านนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่เราตากมานะครับทั้งหมดสามแดดสามวันนะครับให้แห้งสนิทจริงๆนะฮะเนี่ยครับ ผิวเขาก็จะตกผลึกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วสีก็จะอ่อนลงเล็กน้อยนะครับ พร้อมที่จะใส่ขวดโหลสวยๆให้เป็นของขวัญแล้วครับ เนื่องจากว่าเป็นขนมที่ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ ดังนั้นผมแนะนำนะฮะ ถ้าเกิดจะทำทีหนึ่งเนี่ยทำเยอะๆไปเลยครับคุณผู้ชมครับ น่ารักน่าชังนะครับ แล้วก็หอมน้ำสมุนไพรน้ำมะตูมนะครับ และยังสามารถให้เป็นของขวัญได้ด้วย และนี่ก็คือวุ้นกรอบมะตูมครับ
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ สี่สิบแปด ปีหัวม้าลาย กับหม้อรุ่น limited ขายพร้อมกระทะ non-stick เพียง ห้าร้อยสี่สิบแปด บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกระบอกน้ำสีสดใสในราคาเพียง หนึ่ง บาท ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้
น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราชาวเกาะ ผลิตด้วยกระบวนการเหวี่ยงสกัด
และน้ำมันมะพร้าวยังสามารถนำมาปรุงเมนูอาหารคาวหวานได้มากมาย ไม่ว่าเมนูผัด ทอด เมนูเบเกอรี่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มที่คุณโปรดปราน และนี่ก็คือคุณสมบัติดีๆ ที่มีอยู่ในน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราชาวเกาะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก หนังสือ Candyman ผลิตภัณฑ์ตรา Heritage
สิ่งที่พลกำลังร่อนอยู่นะครับ ก็จะมีแป้ง มีเกลือครึ่งช้อนชา มีผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วก็มีอบเชยอีกหนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับ ร่อนไปทำไมครับ ร่อนไปเพื่อจะทำคุกกี้ครับ สูตรนี้นะครับ ก็คือคุกกี้ข้าวโอ๊ตลูกเกดและช็อกโกแลตชิพนะครับ แต่ผมมีทางเลือกครับ คุณผู้ชมจะทำให้เป็นคุกกี้สำเร็จรูปเลยก็ได้ หรือจะแยกส่วนประกอบของแห้งเนี่ยนะครับ ใส่ลงในขวดโหลสวยๆ แล้วมอบให้ผู้รับเป็นของขวัญ เขียนสูตรไปให้เขานิดนึงนะครับ ว่าให้ใส่ไข่เพิ่ม ใส่เนยละลายเพิ่ม แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาเพิ่ม เขาก็สามารถอบเองได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่า ถ้าเผื่อเราต้องการให้ในรูปแบบของขวัญเนี่ยแบบที่ยังไม่อบเราจะจัดหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ร่อนเสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะมีแป้ง มีผงฟู มีเกลือแล้วก็มีอบเชยนะครับ เรามีน้ำตาลทรายแดง เรามีน้ำตาลทรายขาว เรามีข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วผมก็มี ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ซึ่งอบอยู่ในตู้นะฮะ เราจะอบประมาณ half bake นะครับ ก็คืออบไปประมาณครึ่งทางนะครับ ผมใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อบประมาณสัก สี่ นาทีก็พอแล้วครับ เราพักให้เย็นแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเอาแล้วล่ะสำหรับขวดโหลที่เราจะใช้ใส่คุกกี้สูตรนี้นะครับผมใช้ขวดโหลที่ประมาณขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ อ่าแล้วล่ะครับถั่วของเราใช้ได้นะฮะ ก็นำออกมาพักก่อนนะฮะให้เย็นลง ตอนนี้นะครับเรามาจัดเรียงกันเลยนะครับ จะใส่แป้งนะครับที่เมื่อกี้เราร่อนแล้วนะครับลงไปครับ ต่อด้วยข้าวโอ๊ตนะครับ น้ำตาลทรายแดงครับ น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพนะครับ ถั่วเม็ดมะม่วงครับผมซึ่งเราจะ สับหยาบๆเล็กน้อยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นลูกเกดครับต้องบอกว่าลูกเกดเนี่ยเป็นผลไม้แห้งที่เราติดบ้านไว้ได้เลยนะครับ ใส่อาหารก็ได้อย่างข้าวผัดอเมริกันที่คุณหนูชอบกินนะฮะหรือว่าจะเอามาทำขนมปังทำคุกกี้ทำบราวนี่ได้หมดเลย ลูกเกดเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันอิ่มตัวนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่ดีนะครับ ของ antioxidant นะครับแล้วก็มีแคลเซียมสูงด้วยครับ อ่าแล้วล่ะเราจบด้วยของดีที่สุดนะฮะใส่ลงไปด้านบนครับถ้าอยากให้หรูหรากว่านี้นะครับจะใส่ผลไม้แห้งหลายๆอย่างก็ได้นะครับบลูเบอร์รี่แห้งแคนเบอร์รี่แห้งเชอร์รี่แห้งได้หมดเลยนะครับ งบ ปิดฝาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จัดการผูกบงผูกโบให้สวยงามครับ